โอ้ยบ่ไหวเว้ย ทนมันมาถึงที่สุดแล้ว เขาอยู่มานี่ก็สามสิบปีสามสิบห้าปีเขาจังได้ผัวตัว มันคงสิบ่เช้าตายดอกติอื้อ พี่อ้ายก็สิแม่นนานมาแท้ บ่ไหวบ่ไหวอดอดอดที่สุดแล้วจบกันเป็นไงเป็นกันมื้อนี้กูกับมันเลิกคักๆ มาไปละเนาะพี่อ้ายเนาะ ห้องทางลองๆอยู่ อันนี้ พี่อ้ายมาพี่มาพี่มาพี่
เออ
ย่างมาทางพี่น่ะ
โอ้ เอิ้นมาหยังน้อบ้านนี้น้อ
ห่วยมันบ่ไหวแล้วดิพี่อ้าย
เอา บ่ไหวจังไดก่อนเดี๋ยวนี้
ข้อยมีเรื่องสิปรึกษาเจ้า
ปรึกษาแนวใดอีก
ปรึกษาเรื่องไอ้เอ็นนี่ล่ะ
เอา คือจังสิว่าจังสั่นบาดนี้
น้องตัดสินใจแล้วเด้พี่อ้าย ตัดสินใจว่าบ่คืนแล้วเลิกกันแล้ว เด็ดขาดคักๆเจ้าคิดเบิ่งเนาะ
อืม
ไปเที่ยวคาราโอเกะเจ้าก็เห็นอยู่ตัวว่ามันเป็นจั่งใด
เออก็เห็นอยู่ เดี๋ยวนี้อั่นสิปะกันอีหลีซะบ่เดี๋ยวนี้
แม่นสิแบ่งทรัพย์สินสมบัติกันไปเลย
ปานนั้นพู้นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น เอาแท้ละรอบนี้พี่อ้าย้
โอ
เบิ่งเด้ออันนี้คือน้องปรึกษาเนาะ
เออ
ว่าที่ไร่ที่นานี่
เออ
ข้อยสิเอาไว้ถ้า บั้นปลายชีวิตซะ
อืม
อืมทรัพย์สินสร้างนำกัน
อืม
ก็คือจั่งอั่นเงินนี่ สี่ห้าแสนนั่น ข้อยสิยกให้เลา
โอ้ยเจ้าก็จังแม่นดีเนาะอืม ขนาดสิปะกันปานใดนี่ ก็ยังให้เงินเขาอยู่เงินตั้งสี่ห้าแสนพู้นนะ
โอ้ยก็มันก็เฮ็ดสร้างนำกันเนาะพี่อ้าย
อืม
ก็สิบ่ให้เขาจั่งใดเนาะ
อืม
ก็ซ้ำนั้นสี่ห้าแสนนั่นนี่เอาหาไปโลด
เออ สี่ห้าแสนนี่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
เฮ้ยเนาะเจ้าก็ได้
เจ้าสิให้ข้อยรับหนี้บ่ซั้น
ก็บ่ว่าดอกหว่า ก็ให้เราไปก็ดีคือกันล่ะให้เราไปใช้
ข้อยให้โอกาสมันนี่ก็ดีส่ำใดแล้วบ่เกเรบ่เตะมันออกตั้งแต่อยู่นำกันใหม่ๆพู้นก็ทนมันมาจักปีแล้วพี่อ้ายข้อยเลิกคักแน่นอนรอบเนี่ยบ่ต้องมาปาอันเคียงข้างดอกข้างดาวบ่ต้องมุกอันนั้นพอจบข้อยบ่เอาแล้ว
อืม เออก็แม่นอยู่ดอก ตั้งแต่เล่ามานี่ก็หลายเทื่อแล้วเด้เนาะอันที่อันเจ้าผิดกันอยู่นี่
ห่วย
แต่ว่างวดนี้เจ้าสิปะอีหลีแม่นบ่
ปะ
โอ้ เว้าจังใดก็บ่ฟังแล้ว
บ่ฟังบ่คืนพร้อม
แล้วก็บ่ให้ผู้ใดห้ามพร้อม
หืม
ปาดสิโต
ข่อยก็เอิ้นบักเล็กกับบักมอดมาเป็นพยานนำกันให้มันฟังกันรู้เรื่องว่าบัดหามันนั่น
บ่หามันเป็นหยังมาให้ให้เขาเข้าใจนำ
แม่น หืมให้มันพาก็ไปเว้าก็บัดหามันซอยข่อยได้เนาะ
โอ้ย เล็กน้อยมื้อนั้นมันก็ซอยได้อยู่บ่หือ
เอาคือว่าจังซั่น
โอ้ย แต่เก่ามันบ่ใครซอยผู้ใดเด้เด็กน้อยมื้อนี้
โอ้ยบัดหาอั่น เงี้ยมันตีมันขาข่อยเนาะบักเล็กมันก็สิบ่พอซอยได้อยู่บ่พี่อ้ายกันเว้าเรื่องกันแหม
เออคันเว้าเรื่องตีขานี่มันก็สิเบิ่งแน่อยู่ดอกหว่า เออ แต่ว่าก็สิไปซอยแนวอื่นก็ซอยเรื่องเงินเรื่องคำเนี่ยมันซอยบ่ได้ดอกมันยากนำข่อยพี่
เฮ้ยบ่ให้ซอยดอกอันนั้นข่อยบอกแล้วเด้แบ่งกันไปแล้วให้มันเอาไปโลดนี่หั่น
อืม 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 เออ
สร้างนำกันหั่น
อืม เอาถ้าสั่งกับมันก็บ่เป็นหยังดอก
ใช่ล่ะเฮ้อ คือนานมาแท้เด็กน้อยหั่น
เจ้าบอกเขาไว้แล้วแม่นบ่
เออข่อยบอกเขาแล้วว่าให้มา
เออจังหน่อยมันก็มาดอกคันบอกไว้แล้วมันบ่ได้โดนดอก เดี๋ยวมันก็มาเองมันก็เข้าใจอยู่ดอกเล็กน้อยมื้อนี่
เจ้าว่าคือข่อยว่าบ่ซั่นน่ะพี่อ้าย
ว่าหยัง
นี่ล่ะข่อยปรึกษานี่เจ้าว่าน้องคิดถูกบ่
ห่วย เว้าพื้นข่อยคิดอยู่นี่กะ มันกะจักถือคือบ่ถือล่ะวะเว้าพื้นคันมันยากปานนั้นมันก็สิได้ปะตัวเฮ็ดจังได๋ซั่น
เนาะพี่อ้าย
เออปะให้มันแล้วมันทั่วซะ มันจังอยู่ดีสำบาย
อืม
สำบายอกสำบายใจแน่มาแล้วพุ่น
เอิ้นมาอีหยัง
โอ้ยเนาะ
สูก็สิแม่นมาซ่ามาเงิมเนาะกูแฮงฮ้อนใจอยู่
เออ
โอ้ยสาสุเงิมยังละ
เออน่าเกลียดแห้งแห้งอยากปรึกษาอยู่
โอ้ย
โอ้ยดูก็ได้เนาะ
เอาเร็วๆเนี่ยบักอะไรกันได โอ้ย
อืมจะไปเฮ็ดหยังอยู่ดอก
เฮ็ดตัวมันซ่าเนี่ยก็ซ่าก็ย้อนนี่แหละก็มื้อเช้านี้ ก็ว่าสิพากันมานี่ล่ะก็พากันขับรถมาก็โอ้ยแวะเติมน้ำมันก็เด้อว่าซั่น
อืม
ห่วยเติมไปฮอดกับ กูเทื่อรถเฮาสิเติมก็หารบ่พอ
เออ
อืม
เฮ้ยไปฮอดปั๊บผมเห็นป้ายอียี่สิบเนาะ
อืม
มันอียี่สิบมันถือกว้างเนาะก็เติมตัว
เอา
เออ
โอ
เติม้เสร็จปั๊บเท่านั้นล่ะพอขี่มานี่โอ้ยอืดเลยแม่
นี่
โอ
ข่อยก็บ้อกแล้ว
กูบอกแล้วดิ
อืม
เนาะหมดเนาะ มึงก็เห็นตัวว่ากูบอกว่าเติมอันใดก็เติมอันนั้นตัวเติมแล้วมันก็อืดตัว
มันบ่แม่นจังซั่น
มันเป็นจังไดสั่น
มันลืมเบรกเบรกมือลง
ว้าย
เออ
เฮ้ย ก็ซ้ำนี่มึงก็เอามาบอกให้กูฟังเนาะกูเลยฟังตั้งโดน
ชั่วเติบคน
เนาะ เฮ้ย
ซัวได้ไผบุ
ลืมเนาะ เออเป็นได้ก่อนนะเกียรติมีหยังก่อนครับนี่เอื้อนมานี่เป็นจังได
อันนี้ก็ได้
โอ้ยหน้านี่เอาแท้แน่นอนสิเลิกกับนายเอ็นมึง
หึ
อืม คือว่าจังซั่น
แบ่งสมบัติพัสถานกันบ่ดีนี่ยังมาเอิ้นพอมึงมาเว้าเอิ้นซุมโตมาฟังบัดหามันมาหาเรื่องหน้า
ห่วย
ก็สิได้เป็น ผู้คุ้มกันเนาะ
เลิกบ่ได้ดิเลิกบ่ได้ดิเลิกบ่ได้ดิ
ยาน
โอ้เมียง
เอ้าเจ้าก็คิดเบิ่ง
เปียงล่ะ
คันสมมุติว่าเราเลิกกับน้าเอียนผู้ใดสิพาเราเที่ยวร้านคาราโอเกะเจ้าว่า
เออ
หันละนั่นกูสร้างหลายน่ะนะ
เอ้า
บ่เป็นผู้ใหญ่หั่นน่ะ
บ่ได้ดิไอ้ลิ
แม่นนี่เนาะ
คิดเบิ่งดีๆได้คิดเบิ่งดีๆดูบ่เจ้าก็ไปนำตู้ข่อยได้
เออ
อืม
สูก็อย่าเว้าไปหลาย
มันก็บ่มีเด้บัดนี้มันสิบ่มีคนพาข่อยไป ลักอัน หน่อไม้อีแม่ได้นี่
พุ่น
ก็สิบ่มีคนพาไปลักอัน บักฮุงอีแม่ได้นี่
พุ่น
อันอย่าเว้าไปท้อนอันแนวมื้อนั้นเขาว่าเป็นการเป็นงานสุดสิเว้าหยังจังซี่เดี๋ยวนี้
เอ้า
ที่ไปหยังคาราโอเกะคาราโอเกะพุ่นเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่ไปบ่มื้อแลงเราชวนอยู่เด้
เฮ้ยหาเว้าหลายฟังแน่ฟังในเกตแล้วเว้าแน่เดี๋ยวนี้
โอ้ยจัก
อิหยังก็ได้
นี่หยัง
พี่อ้าย
เออ
อืม
อันหลานมันเว้าน่ะถูกต้องแล้วมีแต่แนวบ่ดีเจ้ายังสิให้มาปกปิดไว้เฮ็ดหยังความบ่ดีอีหยัง หน่อไม้มันก็ลัก ปลาก็ลัก บ่ว่าสิบักพริกบักเขือมันลักไปเบิด
โอ้เป็นจังซั่นบ่เดี๋ยวนี้
ว้าย
ข่อยข่อยยังบ่รู้จักเด้ว่าเราลักโอ้อันที่เราลักเงินไปน่ะก็ เราลักเงินเจ้าบ่ไปหั่น
ว้าย ข่อยเหลืออดแล้ว
อย่าทำเป็นบ่ฮู้อีพ่อ
อืม
ทำเป็นไขสือ
เออ
ลักเงินในเกียรติกับพาเฮาไปเที่ยวคาราโอเกะละมื้อนั้นหั่น
เออ
โอ้ยเนาะ
แม่นอยู่บ่
ว้าย
เว้าคือ
อืม
อันล่ะความชั่วนั่นข่อยสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง
มันมันก็บ่ฮอดข่อยดอกซัวก็ได้ข่อยก็บ่ได้พาเฮ็ดเนาะ อือเล่าหั่นล่ะเป็นผู้เฮ็ด
อืม
อันแล้ว
เราก็มาส่วนข่อยไปเนาะก็ก็ไปไปมาเอาไปเอามาเราไปส่วนเล็กน้อยมื้อนี้ไปนำ
บัดเอา อืม
เงือดไหล
เว้าขึ้นเว้าขึ้นก็ว่าแต่เลาชั่วเลาชั่ว
ล่ามาหาข่อยแล้วบัดนี้ เออ
เลาก็มีข้อดีอยู่
ดี
ดียังล่ะ
อือ
ชั่วดี
อืม
อืม ซัวดีหั่นบ่
อืม
เออเอา เอากันเข้าไปสู่
เออเอา
โอ้ย
สรุปแล้วเป็นยังไงละเกียรติบาทนี่เอา
โอ้ยจังได๋น่าก็เลิกเลิกคักๆเล็กบ่เอาแล้ว กูอยู่มานี่กูก็สามสิบปี
เออ
สามสิบห้าปีกูมามีสิตายบ่มันสิเป็นอิหยัง
เออ
โอ้ย
โอ้ยก็เดี๋ยวแต่ว่าเด้ออันนี้ก็ได้
แต่ว่า บ่มีก็บ่เป็นหยังดอกเนาะละเกด
โอ้ย
แม่น
เออ
บ่มีก็บ่เป็นหยังดอกอยู่ผู้เดียวก็บ่เหงาตายดอกบ่อั่นเศร้าตายดอก
อืมแม่น
อืม
ก็ยังมีข่อยอยู่นำอยู่
อืม
อืมดี
ว่าไปอีกแล้วบัดนี้
เอ้า กูก็เบิ่งแยงอยู่เนาะเล่าก็ได้
อืม
ก็เบิ่งกันไปนี่แล้ว
อืม
เออแม่นอยู่ดอก
ก็เล่ามาอยู่นำเนาะ
อืมแม่นแม่นเจ้าเบิ่งอั่นนายเกียรติให้อีแม่เบิ่งพญาพล
เออ
เออ
โอ้ยบักอันนี้มันก็หาบาปให้กูอีกแล้ว
เอ้า
หึ
เจ้าก็จะให้อีแม่เลาเบิ่งทั้งอีพ่อทั้งเจ้าบ่ก็พากันเปลี่ยนกันเบิ่งตั่วบ่
เว้าไปสู่ก็ได้
เออ
อีพ่อเบิ่งเจ้า
โอ้ย
อืม
อีแม่ก็เบิ่งผัวเก่า
เออเว้ย
โอ้ย อีแม่เบิ่งผัวเก่า
มึงเว้าดูมึงฟังดูเขาเว้าหั่นน่ะ มึงพอสิห้ามเขาแทนกูเลยเด้เดี๋ยวนี้
บ่ห้ามดอกปานนั้นเขาวัดเขาว่าก็จังซั่นละสมให้ลูกเว้าให้หลายเจ้าก็ได้เออมื้อเช้านี่เจ้าไปไสมาซั่นมื้อเช้านี่
โอ้ย กูก็ไปวัดมาเนาะ
บ่
เออ
โอ้
อืม แต่ว่า งึดอยู่ได้เหล็ก
เมี่ยงล่ะ
ไปวัดนี่มีคนสองสามคนหนึ่งเด้
เอ้า
เอาคือมีหน่อยแท้พี่อ้าย
คือมีแค่นั้นเฮ้ยเบิดพอ
โอ้ย มันเป็นตะงึดบ่
เออ
วัดเปิดประตูอ่าซ่าอยู่
เออ
บ่มีผู้อยากเข้า
อืม
อืม
บัดห่านคุกตะล่างเบิ่งแหน่
อืม
ปิดประตูใส่กุญแจไว้มันยังหมุนเข้าอยู่คน
เออ
อืม
เทียบเทียบไปทั่วทีปแล้วเจ้านี่เนาะ
เอ้าก็มันแม่นความกูเนาะ
อืมก็แม่นความเลาอีหลีล่ะ
อืม
อืมคิดบังกะคักดู
อืม
วัดนะมันละเขาสร้างไว้ดีแท้ไปทำบุญน่ะก็น่าที่สิไปเด้คนอันนี้บ่มีฮอดคน
อืม อืม
สองสามคนหนึ่ง
อืม
มันก็แม่นอยู่ดอกก็คืออีแม่หั่นล่ะ
อืม
อยู่นำเจ้ามาสามสิบสี่สิบปีผัวเก่ากลับมาเลายังอยากกลับไปหาผัวเก่า
อืม
เออ
อืม
บักอันนี้ก็ได้
แม่นอีหลีบ่มาตอนนี้
จั่งซั้นตั่ว
โอ้ โอ้ก็บ่ได้ยินข่าวเลยนี่กูก็ได้ยินแต่กูไปกับนายเอ็นหลายกูก็บ่ได้ยินข่าวเลย
แน่นึกซั่นแล้วโอ้ยสูจะเว้ามานะอันเรื่องนี้น่ะเว้าแนวใหม่นี่น่ะเว้านาเกต
อืม
เล่าสิป้าผัวน่ะเด้เดี๋ยวนี้
โอ้เอาเอาเอาซั่น
เออ
อันคิดดีแล้วเนาะนายเกียรติเนาะ
คิดดีแล้ว
เออ
อืม
บ่ไหวแล้วเล็กเอ้ย
เฮ็ดจังไดเราก็บ่อยู่แล้ว
หน้า อืมหน้านี่ตรอมใจมาหลายแล้วไหนสิไปเที่ยวอันนั้นอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมาบวกลบคูณหารแล้ว
อืม
มันมีแต่เสียกับเสียอย่างเดียวสภาพจิตอันดับหนึ่ง
อืม
อืม
สอง ความที่ว่าเราเคยภักดีกับมันนี่มันบ่เห็นค่าเราจักหน่อย
อืม
ตัวเราบ่ทุกอย่างเหี่ยวก็เหี่ยวใส่ทุกอย่างสรรหาที่สิเฮ็ดบ่ไหวปล่อย
อืม
ไปโลดมึงสิไปไสก็อย่าหัวหามัน
โอ้ย
แล้วสูสิว่าจังไดเอาจบเจือ
ข้อยลือตนน่ะเอ็นเดี๋ยวนี้
นี่ตอนนี้หยัง
ก็เบิ่งเลาแหน่จ่อยๆขี้โรคปานนั้น
อืม
คันนายเกดถิ้มเลาไปอั่นผู้ใดสิเอาเลา
อืม
เป็น
หัว
ไม่ผู้ใดสิเอาก็เอาแหล้วเนาะมันบ่ได้อึดดอกผู้สิเอา
แม่น
มันบ่ได้อึดผู้เบิ่งเด้อยู่เรื่องหมู่นี่ก็หลายอยู่เด้ก็คนเบิ่งแถวๆนี่ก็ได้
อืม
กูตาถั่วมาโดนมึงจะใส่กูตาถั่วอีบ่บักอันนี้
อืม
อืมแม่นความเล่า
เนาะ เอาก็แล้วแต่นักเกียรติล่ะสิไปจังใดมาจังใดสิว่าจังใดก็แล้วแต่นักเกียรติลูกหลานก็เออคันสิว่าจังใดก็ลูกหลานก็เออนอนนำคือเก่าหั่นล่ะ
อืม ก็จังซี่
เนาะ
อืม
ล่ะเขามาปรึกษากันหาไปเว้ากันแล้ว บ่หาเล่าลุกตึงตังตึงตังมากะสูกะซอยกันเบิ่งกันแย่งแน่ เพราะว่าเล่ากันใจฮ้อนแน่อัน ไหนเอ็นนั่นก็ได้คนใจฮ้อน
คือบ่เอิ้นอีแม่มาเว้านำ
อืม
ห้วยแม่มึงก็จักไปไสเนาะแต่ละมื้อนั่น ย่านตายจะขาดขา
อืม
ว้ายเข้าใจผิดอิหยังหรือเปล่า
ห้วย
จังไดล่ะมอด
อีแม่เลาบ่ได้เล่นไพ่แล้วซุมื้อนี้
เอาแล้วเรียนหยัง
เล่นหยังซะน่ะ
พู้นเลาไปนั่งสานกระต่ายอยู่ใกล้ๆคุ้มวัดพู้นน่ะ
เออ
เออ มองที่ชอบมันบ่
เลาะเรือนพญพล
เอ้ย <laughs> โอ้ยมองที่ชอบอีหลีตัวนั้น
เนาะ
อืม
กูว่าอยากเป็นคู่ที่สองอยู่หมด
หยังคือว่าจั่งซั้น
ง่อย เอา
ที่คู่ที่สองจังไดจังใดข่อยก็บ่ปาดอกกัน นาเกต
บ่
เดี๋ยวข่อยปาจังไดอีหยังก็บ่มีข่อย
อือ
ข่อยสิไปอยู่ไส
อืม
แม่นอยู่ดอกเจ้าหั่นบ่ปะแต่ว่าอีแม่หั่นบ่แน่
เออ
อืม
ว้ายมันไปไสกูไปนำเด้
เนาะพี่อ้าย
เออมันสิอยู่นำเขาได้บ่
เฮ้ยเนาะ
เรื่องความมักนี่เด้อมอดเด็กเอ้ยมึงต้องภูมิใจ
อืม
อือ
พ่อมึงรักแท้ว่าซั่น
อืม
รักแท้แพ้รักลับอยู่บ่
จั่งซั้นตั่ว
เอ้ย
คันน้าเกียรติน่ะหาผู้ชายดีดีฮักจริงได้คืออีพ่อนี่น้าเกียรติมีความสุขแล้วบัดนี้
แม่นอยู่ดอกโอ้ยจังไดคือสิหาได้คือพี่อ้ายบ่
นั่นล่ะ ถึงถึงเลาสิมีข้อดีเพียงอันนิดเดียวก็ช่างเลาเถาะ
เฮ้ย นี่ข้อดีนิดเดียว
อืม
จังไดจังว่ากูมีข้อดีนิดเดียวสูก็ได้เว้าไป
เหลียวเบิ่งนี่บ่เห็นเลยเดะนี่ต้องขี่ออกพู้นเดะจั่งเห็นข้อดี
อยู่
อืม
อีหยังกูก็เฮ็ดหมดคู่อัน เฮ็ดไปเบิดคู่อันเฮ็ดให้สูพร้อมสูเป็นหยังนั่งอยู่นอนกินนั่นมันดีซั่นบ่จังซั่น มันก็มาซอยพ่อซอยแม่ตัวเฮ็ดหยังก็ได้
เออเจ้าฟังข้อยเด้อพ่อเด้อข้อยนี่เห็นเจ้ากรีดยางเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
อืม
มาตั้งแต่ข้อยกับไอ้เหล็กน้อยน้อย
อืม
บัดทีนี้นี่ข้อยสิบ่ให้พ่อกับอีแม่เมื่อยอีกแล้วพ่อเอ้ย
อู้บักหลาเนี่ยคิดได้เลยแม่นบ่นี่สิซอยพ่อซอยแม่ติ
โอ้ มึงว่าดีบ่เออจังซี่กูหากันได้ยินมึงเว้านี่ล่ะ
ข้อยสิขายถิ้มให้มันเบิดเลย
ว้าย
เฮ้ย
อื้อ ขายที่ให้มันเบิด
มันจั่งบ่ได้เฮ็ดเนาะน้าเกียรติเนาะ
เอ้ยแม่นอยู่ดอกมอดโอ้
สูสิเอาหยังกินคันขายทิ่มหมดแล้ว
เอ้าขายถิ้มแล้วมันก็ได้เงินสิจักอึดบ่แนวเฮ็ดกิน
อุ้ย
บักอันนี้ก็ได้
อันเงินมันสิได้โดนปานใดนี่นี่ขายมาข้าวเดียวมันก็หมดตัว
เออ
เนาะ
เออแบ่งกูคนละเครื่องได้หมด
อืม
อืม
ห่าน บักนี่ก็ได้ อันย่อกันไปย่อกันมาอยู่นี่ล่ะ โอ้สูนี่เนาะ จังมันหมดความคืดคักได้ดินี่ความคืดมีตั้งแต่สิขายให้ขายหน้า
โอ้ยพ่อเจ้าอย่าไปขึ้นหลายข่อยเลยในแนวเจ้า
อ่าน
บักนั้นในแนวแม่
เจ้าก็สิว่าข้อยมีความคิดจั่งใดเจ้าก็เป็นผู้บอกข้อยเองบ่แม่นบ่
อืม
โอ้ยบอก
บักหมากินความคิดเจ้าว่าหั่น
เฮ้ย
เออ
แล้วสิให้ข้อยเอาความคิดมาแต่ไส
เออ แม่นของมันเว้ย
โอ้ย
จังซั่นล่ะเจ้าด่ามันแต่บักหมากินคุ้มขึ้นหลาย
อัน เว้าอีหยังสูก็เว้าแต่จังซี่ล่ะ เว้าให้กูหมดความเว้า
สรุปแล้วนักเกียรติเอาจังไหน
อืม
แน่ใจแล้ว
แน่ใจแล้ว
คิดดี
คิดดีแล้ว
นอนดี
ซึ่ง นอนยันยืนยันพู้นละว่าจั่งใดก็เลิก
ตีลัง ตีลังกาฮอดยันพุ่น
บ่ไหว
เอ้าน้าเกียรติ
แม่นหยัง
อยู่นำกันมานี่ทรัพย์สินเงินตรานี่มีหลายปานใดล่ะสิแบ่งกันจั่งใดล่ะนะ
เอ้า อันที่ให้ที่หน้านี่
อืม
น่าสิขอไว้ถ้า ไว้ถ้าอยู่บั้นปลายชีวิตซะ
เออ
อืม
อืม
อันเงินสี่ห้าแสนนั่น สิให้น้าผู้ชายมึงให้ให้เราไป
อืม
โธ่เนาะ เบิ่งดูเลาก็บ่คิดเห็นความดีเจ้าเนาะเฮ็ดดีนำปานนี้เลาก็ยังซัวซัวเนาะ
อืม อืม
ห่วยเฮ็ดจั่งใดสั่นกันมันเฮ็ดนำกันมาแล้วเนาะ
เงินสี่แสนห้าแสนโอ้ยลางคนเลิกกันไปเขาเจ้ามาสิเอาให้เนาะ
เออ
เอ้ย ไผว่า หนี้สินตัวสี่ห้าแสนกูยกกันไปโลด
เอา
อืม
แม่นอยู่ดอก คันหนี้สินเนี่ยอย่าเอาไว้ใส่ตัวเจ้าของเถอะนะเกต
อืม
ดี
คันเอาไว้ใส่ตัวเจ้าของมันก็แห้งหนักไปหนา
อืม
เนาะสูว่าบ่
เออ
อืมคันเอายกให้เขานัก เอ็นไปโลด
อืม
ให้เราไปใส่เลย
อืม
อืมเฮานี่อาศัยว่าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากิน อยู่ได้ส่ำใดก็อยู่ตัวเนาะแม่นบ่
เออ
ว้าย อันมีแต่แนวซัวๆเออรักนั่นรักนี่ดีตัวข่อยอยู่กับมันมาได้ป่านนี้พี่อ้ายข่อยบ่เตะมันถิ่มตั้งแต่
อืม
บ่ได้ลูกจักคนพู้นน่ะ
แม่น
ทนตัว
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าคันบ่มีผู้ซอยพี่อ้ายก็ซอยได้อยู่เดะล่ะ
อืม
โอ้ย
แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเนาะ อั่น คนสิปะผัวนี่ก็ออร่าแบบหน้าตาสีชมพูเนาะน่าเกลียดเนาะ
โอ้ย
คือจั่งอีแม่เลยว่ะ
อืม
อือ
สูก็ได้
สนุก ฮาดี
สูว่าแม่กูสิปะกูอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ว้ายจักเหลวแต่ละมื้อเราแต่งตัวไปวัดว่ามันไปสิไปอั่นเบิ่งหมอลำไปเนาะ
โอ้ สีน้ำหอมแบบนี้เนาะเล็กเนาะ
ว้าย
โอ้ย
ตายเลย
มีร่างแล้ว
เออมันก็เป็นแปลกๆอยู่
อืม
กูอยู่บ่ได้แล้วกู
อืม
เอาไปเอามานี่สูมานอนหน้าให้กูเด้อคันบ่บักมอดกับบักเด็กนี่ล่ะ
อือ
โอ้ย
กูสิเข้ามาเคลียร์กันกับแม่มึงให้ได้เลยแต่ว่า
เรือนข้อยก็มีอยู่แหมข้อยสิมานอนเฮ็ดหยัง
เออ
น่ะ
ว้ายก็มานอนตัว ก็ให้กูก็ไปเคลียร์กับแม่มึงแน่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ จักหน่อยแม่มึงหนีจากกูแล้วสูสิให้กูเฮ็ดจังได
อืม
กูมานอนอยู่หน้านี่กูก็บ่ได้นอนแล้วกูสิไปนอนอยู่ไสอีกสูก็ได้คือเห็นอกเห็นใจกูได้ไหม กูก็ซ้ำนี่เนาะ
อืม
เห็นว่ากูมารุ่นกะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ๊ยกูบ่อยากเว้าวะ
นี่มันคักเนาะ
กูศูนย์
เอาแล้วแต่นักเกียรติดอกสิว่าจังไดลูกหลานก็ว่านำ
เออ
คิดเอา
จังว่าล่ะ
ไปไป สิพาไปเว้ากับน้าเอียนให้มันรู้เรื่อง
อืม เอาจังซั่นตัว
เอาจั่งซั้นล่ะ
เอาจังซั่นละ
มั่นใจแล้วตัว
มั่นใจแล้ว
เออ
อืม
อยู่ผู้เดียวมันก็บ่เหี่ยวดอก
เออ
ขนาดอีแม่อยู่กับอีพ่อมายี่สิบปีแล้วเลาบ่พ้อเลาก็ยังบ่เหี่ยวเลาว่า
เออ
เด้อ
อย่าว่าเด้อ แต่นี่กูยังบ่พอเด้เอาสองเอาสามก็ได้เด้ว่าพื้นเมียหั่น
เออ
อุ้ย
บ่ได้ยากเด้
มาค่าคุยเนาะยายเอ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าสุมยายนามว่า
สมยายนามบ่
ชายแสง
โอ้
เอาซะละนักเกียรติเอ้ย
เออ
เขาจังไดก็ได้ก็แล้วแต่นักเกียรติดอก เอาสมมาพาควรคือความคิดเจ้าของหั่นล่ะลูกหลานก็แค่ว่าอยู่เบื้องหลังซอยดันสิเอาจังไดก็เอา
สั่นตัว นั่นตัว
เออ
เล็กเอ้ย
แต่ว่าข้อยก็ยังคิดเสียดายเลาอยู่เดะน้าเอนนี่
บักอันนี้ก็ได้
เสียดายยังอีกหมด
ผู้ใดสิพาข้อยไปเที่ยวร้านคาราโอเกะ
มึงก็ห่วงแต่อย่างเดียวเนาะบักอันนี้
จังซี่ล่ะ
หืม
โอ้กูบ่อยากฟังสูเด้
โอ้ย
ข้อยสิหนีก่อนดอก
เลาจักคราวก่อน
เออ ขอไปขอไปแล้วสินะเดี๋ยวจะไปคุยกับเราก่อน
จังซั่นแหล้ว
เออ
มึงเคลียร์มันได้เด้อหมดเด้อเล็กเด้อ
ไป
เออไม่มีปัญหาหรอก
สิล่ะพี่อ้าย
อืมจังซั่นล่ะ
ได้เว้า
นี่ล่ะลูกหลานก็ได้มันก็ซอยคิดซอยอ่านซอยเบิ่งแยงนำอยู่ดอกนะเกดบ่เป็นหยังดอกคันเจ้าอยู่นำก็ได้
อืม ได้เว้านำเขา
อาศัยว่า เออจังซี่เด้อนะเกดเด้อ
หยังล่ะพี่อ้าย
เออจังใดก็คือว่าหั่นละเป็นจังใดก็ข้อยก็ สิไปพูดละออกไปก่อนจังใดก็คิดนำอยู่ดอกข้อยคิดนำอยู่ดอก เพราะว่าคิดนำกันในฐานะข้อยเป็นพี่อ้ายเนาะ
อืม
อืมไปก่อน
โอ้
บาดนี้ เออคิดเอาเจ้าก็ได้เออ
อืม
บ่ยากดอก
แม่นอยู่ดอกพี่อ้ายก็โอ้
อืม
แต่ละคนก็
ไปก่อนละบาดนี้
สิแม่นดีกับน้องเนาะบ่ว่าสิลูกสิหลานบ่ว่าสิพี่อ้าย เอื้อย ไอ้ผัวเจ้าของมันบ่เป็นตาสิแตกให้โอกาสมาบ่รู้จักกี่รอบ โอ้ยปล่อยบ่ไหว แนวมันบ่ดีก็นั่นตั่วปล่อยไปเฮาก็ทำใจ อันใดสิเกิดก็ต้องเกิด เป็นหมามันบ่ตายดอกนะผัวป๋าซื่อๆมื้อบ่ได้เงิดมันคือกันว่า บ่แล้วไปหากินเหล้าก่อนมื้อแลงนี่ ยอมใจเจ้าของ